ไปต่อกันที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ จังหวัดนราธิวาสได้จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติค่ะ นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้เป็นประธานในพิธี เปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครบ 3 รอบ จังหวัดนราธิวาสได้ร่วมกันลงนามถวายพระพร ณ บริเวณห้องโถงชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดนราธิวาส โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส หัวหน้าส่วนราชการและข้าราชการเข้าร่วมพิธี โดยมีการจัดแสดงนิทรรศการพระอัจฉริยภาพ ด้านการออกแบบเครื่องแต่งกาย สิ่งทอ และการอนุรักษ์ผ้าไทย ตามแนวพระดำริ ผ้าไทยใส่สนุก คือความสุขที่ได้เลือกใช้ศิลปหัตถกรรมไทย
พระองค์ทรงออกแบบลายผ้าพระราชทานลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวรี และลายผ้าบาติกพระราชทาน 3 ลาย ได้แก่ลายป่าแดนใต้ ลายท้องทะเลไทย และลายปาเตะร่วมใจเทิดไทยเจ้าหญิง และผ้าขิดลายนารีรัตนราชกัญญา จึงขอเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมชมและร่วมลงนามถวายพระพร ได้จนถึงวันที่ 13 มกราคม เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีที่บริเวณห้องโถงชั้น 1 ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสหรือผ่านออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยงานราชการในพระองค์ ที่เว็บไซต์ wellwishes.royaloffice.th ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ